إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาและหวังในความเมตตา ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ขอสั่งเสียกันและกันให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะผู้ยำเกรงนั้นจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สร้างเรามาอย่างมีเป้าหมายนับแต่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามในวันที่พระองค์เนี่ยได้บอกกับบรรดามาเลาอิกะฮ์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะอิซกาลร็อบบุกะลิลมะลาอิกะติอินนีญาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะห์และจงรำลึกขณะที่พระเจ้าของเจ้าได้กล่าวกับบรรดามาเลาอิกะฮ์ว่าข้าจะให้มีตัวแทนขึ้นบนหน้าแผ่นดินนี้นั่นก็คืออัลลอฮ์ได้สร้างนบีอาดัมตอนแรกเนี่ยอยู่ในสวรรค์แต่พระองค์ได้ให้ท่านลงมาอยู่บนโลกนี้เพื่อเป็นบททดสอบในด้านหนึ่งและเพื่อที่จะให้นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามได้แสดงบทบาทการเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนหน้าแผ่นดินนี้เพื่อที่จะให้ท่านได้กลับไปสู่สวรรค์ของพระองค์อีกครั้งหนึ่งในสภาพที่ ไร้บททดสอบหลังจากกลับไปสู่สวรรค์แล้วในสภาพที่จะไม่มีอิบลิสอยู่ในสวรรค์อีกต่อไปเพราะก่อนหน้านี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นบีอาดัมอยู่ในสวรรค์แล้วก็ทดสอบมาลาอิกะฮ์และอิบลิสให้สุญูดต่อนบีอาดัมปรากฏว่ามาลาอิกะฮ์ปฏิบัติตามแต่อิบลิสได้ฝ่าฝืนแล้วก็บอกว่าตนเองนั้นประเสริฐกว่าอาดัมอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ก็จึงขับไล่อิบลิสออกจากความเมตตาของพระองค์แต่อิบลิสขอประวิงเวลาจะล่อลวงนบีอาดัมและลูกหลานของท่านแล้วก็ล่อลวงสำเร็จ แต่ทำให้นบีอาดัมได้ฝ่าฝืนในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเอาไว้แต่เป็นกำหนดของอัลลอฮฺเพราะอัลลอฮฺต้องการที่จะให้นบีอาดัมลงมาอยู่บนโลกนี้เพื่อที่จะ ปฏิบัติตามแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกลับไปสู่สวรรค์อีกครั้งหนึ่งที่ในชนิดที่ไม่ต้องออกจากสวรรค์อีกแล้วแต่กลับไปในครั้งนี้คือไม่มีอิบลิสอยู่ในสวรรค์อีกต่อไปอัลลอฮฺต้องการทำความสะอาดสวรรค์ดังนั้นเราจึงเรียกได้ว่าผู้ศรัทธาจึงเป็นบุคคลสองโลกที่เราเกิดมาอยู่บนโลกนี้มันคือทางผ่านไม่มีใครจะรักโลกนี้ขนาดไหนรักทรัพย์สมบัติรักดุนยาขนาดไหนหรือแม้แต่ครอบครัวของตัวเองก็ตามนอกจากวันหนึ่งเขาจะต้องเดินทางจากโลกนี้ไปสู่อาลัมบารซักและฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ทั้งสิ้นในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครที่ปรารถนาอยากจะไปโลกหน้าอยากจะเข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขนาดไหนเว้นแต่เขาต้องผ่านเส้นทางแห่งดุนยาเท่านั้นนี่คือความหมายในความพอดีของอิสลามที่สอนให้เรามีเป้าหมายเป็นโลกหน้าขณะเดียวกันก็ไม่ให้เราลืมโลกนี้ เราไม่ใช่เป็นคนที่สุดโต่งในมุมของคนที่ลุ่มหลงในดุนยาความเพลิดเพลินของมันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิไว้ในซูเราะห์ฮูดอะลัยฮิสสลามนั้นที่พระองค์ได้กล่าวว่ามันกานยูรีดุลฮายาตัดดุนยาวะซีนะตะฮาใครที่ปรารถนาชีวิตในดุนยาและความเพลิดเพลินของมันก็คือวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยสิ้นสุดเพียงแค่ดุนยาและความสุขความเพลิดเพลินความสวยงามของดุนยาอัลลอฮ์บอกนูวัฟฟีอิลัยฮิมอามาละฮุมฟีฮาเราจะให้เขาได้รับมันอย่างสมบูรณ์ตามการงานที่เขาได้กระทำในดุนยานี้วะฮุมฟีฮาลายุบคอซูนโดยพวกเขาจะไม่ได้รับความบกพร่องในการตอบแทนของอัลลอฮ์แต่อย่างใดเนื่องจากเขาวางเป้าหมายเป็นดุนยาและทำตามเป้าหมายนั้นก็จะได้รับตามนั้นแต่ปัญหาคืออุลัยกะลซีนะไลซะละฮุมฟิลอาคิเราะติอิลลันนาร์คนเหล่านี้จะไม่รับอะไรตอบแทนจากอัลลอฮ์นอกจากไฟนรกเพราะเนื่องจากเขาไม่ได้วางเป้าหมายเป็นโลกหน้า วางเป้าหมายเป็นสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงตำหนิคนที่มีเป้าหมายเพียงแค่ดุนยาหรือความเพลิดเพลินของดุนยา เนื่องจากว่าไม่มีใครจะรักดุนยาขนาดไหนต้องผ่านไปสู่อาคิเราะห์ในขณะเดียวกันอิสลามก็ไม่ได้สอนให้เราสุดโต่งว่าเราต้องการอาคิเราะห์แล้วทิ้งดุนยาเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตำหนิเช่นเดียวกันคนที่ละทิ้งดุนยาอย่างเช่นในซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่32อัลลอฮ์ได้กล่าวกุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดมันฮารรมะซีนะตัลลอฮ์อัลลตีอัครจลิอิบาดิฮิใครไปห้ามเครื่องประดับของอัลลอฮ์ที่พระองค์นำออกมาให้กับปวงบ่าวของพระองค์วัตตัยยิบาติมินัรริซกและ ริสกีที่ดีงามทั้งหลายกุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดฮิยะลิลลซีนะอามานูเครื่องประดับของอัลลอฮ์และริสกีที่ดีงามทั้งหลายนั้นลิลลซีนะอามานูอัลลอฮ์สร้างมันมาในดุนยานี้เพื่อ บรรดาผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมาเพื่อมนุษย์โดยทั่วอัลลอฮ์สร้างมาเพื่อมนุษย์โดยทั่วไปแต่เจาะจงให้เฉพาะบรรดาผู้ศรัทธา โดยที่ไม่ได้ห้ามคนอื่นที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เสพความสุขต่างๆในดุนยาแสดงว่านี่หมายเซตที่ถูกต้องจากอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าเราสร้างดุนยาบางคนเข้าใจว่าดุนยานี้ถูกสร้างมาเพื่อผู้ปฏิเสธเข้าใจไม่ถูกต้อง ดุนยานี้ถูกสร้างมาเพื่อผู้ศรัทธาแต่ไม่ใช่เฉพาะในดุนยาเท่านั้นแต่สร้างมาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮ์จึงบอกว่าอินนะลานาลัลอาคิเราะตะวัลอูลาแท้จริงเรานั้นเป็นเจ้าของอาคิเราะห์แล้วก็โลกนี้หมายถึงอัลลอฮ์ให้เราเนี่ยปรารถนาอาคิเราะห์ก่อนและส่วนดุนยาอัลลอฮ์ก็สร้างมาเพื่อผู้ศรัทธาเหมือนกันแต่นั้นมุสลิมจำเป็นต้องเข้าใจอย่างถูกต้องไม่ได้เข้าใจว่าโลกคือในมุมหนึ่งเราต้องไม่หลงในดุนยาเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิคนที่ลุ่มหลงในดุนยาแต่ขณะเดียวกันเราต้องไม่เข้าใจผิดคิดว่าดุนยานี่มันเป็นของโลกของผู้ปฏิเสธไม่ใช่ฮะอัลลอฮ์บอกกุลนี่ตัวบทชัดเจนในสุเราะห์อัลอาราฟอายะห์ที่32ฮิยะลิลลซีนาอามานูเครื่องประดับของอัลลอฮ์และริสกีที่ดีงามมันสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาฟิลฮายาติดดุนยาในชีวิตในโลกนี้คอลิซอตัยเยามัลกิยามะห์และมันจะถูกสร้างมาในโลกหน้าเฉพาะพวกเขากล่าวคือในโลกนี้อัลลอฮ์สร้างมาเพื่อผู้ศรัทธาแต่ไม่ได้ห้ามคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ได้เสพสุขร่วมกับบรรดาผู้ศรัทธาในโลกนี้แต่ขณะเดียวกันในโลกหน้าอัลลอฮ์ก็สร้างมาเพื่อผู้ศรัทธาแต่เฉพาะคอลิซอตัยเยามัลกิยามะห์ดังนั้นนี่คือจึงเป็นแนวทางสายกลางในหลักการอิสลามเมื่อพูดถึงดุนยาและอาคิเราะห์เราจึงมีบทดุอาที่เราขอกันเป็นประจำสม่ำเสมอในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกร็อบบะนาอาตินาอัลลอฮ์ตำหนิ คนกลุ่มแรกก่อนฟะมินันนาซิมัยยะกูลุร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาวะมาละฮูฟิลอาคิเราะติมินคอลากมนุษย์บางคนเนี่ยขอดุอาขอต่ออัลลอฮ์นะแต่ขอให้ได้รับปัจจัยในดุนยาอย่างเดียวอัลลอฮ์บอกคนเหล่านี้ตระหนี่ตัวเองคนเหล่านี้ทำไมไม่ปรารถนาอาคิเราะห์ให้กับตัวเองด้วยวะมาละฮูฟิลอาคิเราะติมินคอลักเขาจะไม่รับส่วนใดๆในโลกหน้าเนื่องจากเขาไม่ได้ปรารถนาในโลกหน้ามิสกีนคนยากจนเป็นคนที่ ไม่ปรารถนาความดีงามที่แท้จริงกับตนเองปรารถนาเพียงแค่ดุนยาทำไม อัลลอฮ์บอกว่าคนเหล่านี้ไม่ได้รับในโลกหน้าวะมินฮุมแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้ศรัทธาและเขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ที่ว่ามายะกูลุร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกีนาอาซาบันนาร์เขาขอความดีงามต่ออัลลอฮ์ในโลกนี้และขอความดีงามต่ออัลลอฮ์ในโลกหน้าวะกีนาอาซาบันนาร์และขอให้อัลลอฮ์ปกป้อง เขาและครอบครัวเนี่ยให้พ้นจากไฟนรกอัลลอฮ์บอกคนเหล่านี้แหละได้รับการชมเชยอุลาอิกะละฮุมนะซีบุมมิมมากะซะบูเขาจะได้รับตามที่ขอแต่ตามที่ขอแล้วเนี่ยมิมมากะซะบูตามที่เขาลงมือปฏิบัติด้วยนะซีบก็คือส่วนของเขาจะได้รับในดุนยาเขาปฏิบัติความดีงามในดุนยาได้รับส่วนหนึ่งจากดุนยาและเขาปฏิบัติความดีงามเพื่ออาคิเราะห์ก็จะรับส่วนของอาคิเราะห์และปฏิบัติการงานต่างๆที่ทำให้เขารอดพ้นจากไฟนรกเขาก็จะได้รับตามอะไรฮะตามเป้าหมายที่วางเอาไว้และตามการกระทำที่สอดคล้องกับเป้าหมายนี่คือความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับโลกนี้และโลกหน้ามุสลิมต้องเป็นคนสองโลกเราไม่ลุ่มหลงกับดุนยาเหมือนกับชีวิตอยู่ในดุนยาอย่างเดียวเพื่ออะไรฮะเพราะเราก็เห็นอยู่ญะนาซะห์เกิดขึ้นตลอดเวลาคนป่วยคนตายคนเกิดก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าเรามาอยู่บนโลกนี้เพียงชั่วคราวขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้บอกว่าให้ทิ้งโลกนี้แล้วก็ใครจะมาดูแลมารับผิดชอบถ้าบรรดาคนดีต่างทิ้งโลกนี้และให้คนที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าเจตนาที่ไม่สวยงามหรือไม่ได้มีเป้าหมายกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมาปกครองดูแลโลกนี้ก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกในซูเราะห์อัลกอซัสที่ได้พูดถึงเรื่องราวของกอรูนคนที่หลงในดุนยากอรูนคนที่อัลลอฮฺให้เขาร่ำรวยแต่เขาไม่ได้มีเป้าหมายโลกหน้าแต่เขาเข้าใจว่าความร่ำรวยนั้นมาจากตัวเขาเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิเขาแล้วก็สอดแทรกอายะห์เพื่อไม่ให้ผู้ศรัทธาที่อ่านอัลกุรอานพอพูดถึงเรื่องราวของกอรูนแล้วจะเข้าใจผิดคิดว่าอิสลามปฏิเสธความร่ำรวยหรือเข้าใจผิดคิดว่าอิสลามเนี่ยไม่ได้ ให้มุสลิมอยู่อาศัยในโลกนี้อย่างดีงามเปล่าแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยปรับความเข้าใจเพื่อเราจะได้ไม่สุดโต่งบอกว่ากอรูนเขาหลงในดุนยานี่คือความผิดพลาดของเขาแต่ไม่ได้บอกว่าให้ผู้ศรัทธาทิ้งดุนยาอัลลอฮ์จึงบอกวะบะตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารุลอาคิเราะห์จงแสวงหาในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเจ้ามา อัลลอฮ์ให้มา วะบะตะกีฟีมาอาตากัลลอฮ์อัดดารุลอาคิเราะห์เพื่อโลกหน้าหมายถึงว่าเพื่ออาคิเราะห์ก่อนเพราะอาคิเราะห์ค็อยรุนวะอับกอดีกว่าและยั่งยืนกว่าแต่ขณะเดียวกันวะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยาและอย่าลืมส่วนของเจ้าในโลกนี้แสดงว่าผู้ศรัทธาคนสองโลกโลกไหนที่จะให้ความสำคัญมากกว่า โลกหน้าทำไมฮะวัลอาคิเราะตุค็อยรุนวะอับกอเพราะโลกหน้าดีกว่ายั่งยืนกว่าแต่โลกนี้ล่ะโลกนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเพราะอะไรฮะเพราะโลกนี้ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมา เพื่อผู้ศรัทธาด้วยเหตุนี้อย่างวันศุกร์เป็นต้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจึงลำดับความสำคัญให้กับบรรดาผู้ศรัทธาในตอนท้ายของซูเราะห์อัลจุมุอะห์ที่อัลลอฮฺได้บอกว่าโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายอิซานูดียลิศศอลาห์มีเยามินจุมุอะห์เมื่อถูกเรียกให้ไปสู่ละหมาดวันศุกร์ฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์วะซารุลบัยจงรีบรุดไปสู่การละหมาดวันศุกร์แล้วทิ้งการค้าขายการทำธุรกิจการทำการงานต่างๆเอาไว้ก่อนซาลิกุมค็อยรุลละกุมสิ่งเนี้ยการมาละหมาดวันศุกร์ก่อนเนี่ยดีสำหรับพวกเจ้ามากกว่าอินกุนตุมตะอะลามูนหากพวกเจ้ารู้แต่ฟะอิซากูดิยะติศศอลาห์เมื่อละหมาดเสร็จแล้วฟันตะชิรูฟิลอัรฎ์ก็จงออกไปบนหน้าแผ่นดินพี่น้องเห็นไหมครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าถ้าถึงเวลาอาคิเราะห์ถึงเวลาที่ต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์มาละหมาดวันศุกร์ก่อนเพื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ชาร์จพลังและค้าขายไม่ใช่ไม่ดีแต่ในเวลานี้อาคิเราะห์ก่อนในเวลานี้เอาเป้าหมายก่อนเราถูกสร้างมาบนโลกนี้เพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เอาหลักก่อน พอละหมาดเสร็จแล้วอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าละหมาดทั้งวันเมื่อคืนไม่ใช่ละหมาดช่วงเวลาหนึ่งพอเสร็จแล้วฟะอิซากูดิยะติศศอลาฟันตะชิรูฟิลอัรฎ์จงออกไปบนหน้าแผ่นดินทำอะไรครับวะบะตะกูมินฟัฎลิลลาห์ แสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์วัซกุรุลลอฮะกะซีรันและจงรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายเหมือนกับที่มาละหมาดวันศุกร์ฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์เพื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ออกจากละหมาดวันศุกร์แล้วคือตอนมาละหมาดวันศุกร์เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่า ฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์จงรีบรุดมาสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์วะซารุลไปและทิ้งการค้าไว้ก่อนหมายถึงว่าเพรียวการรำลึกถึงอัลลอฮ์ในละหมาดวันศุกร์เพรียวไม่มีการเกี่ยวข้องกับการค้าขายใดๆให้ยกความคิดตรงนี้ออกไปก่อนแต่เมื่อละหมาดเสร็จแล้วออกไปบนหน้าแผ่นดิน ไปแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ขณะเดียวกันให้เอานิสัยแห่งมัสยิดเอาไปใช้นอกมัสยิดก็คือวัซกุรุลลอฮะกะซีรันจงรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายเพราะการรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายมันจะช่วยทำให้การค้าขายการทำธุรกิจการทำงานของเราประสบความสำเร็จละอัลละกุมตุฟลิฮูนอัลลอฮ์จึงบอกเพื่อพวกเจ้าจะได้ประสบความสำเร็จฟะอิซารอเอาติจารอตันแต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าการค้าขายเอาละฮวานินฟัดดูอิลัยฮะหรือการละเล่นดีกว่าและพวกเขาเนี่ยได้ กรูกันไปสู่การค้าขายและการละเล่นเหล่านั้นกุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดมาอินดัลลอฮิค็อยรสิ่งที่อยู่ณอัลลอฮ์หมายถึงในโลกหน้าค็อยรุนดีกว่ามินัลละฮวิการละเล่นวัตติจาระและการค้าขายการทำงานอะไรก็ตามสิ่งที่อยู่ณอัลลอฮ์ในโลกหน้าดีกว่าแต่มนุษย์ถูกสร้างมาสองโลกอัลลอฮ์จึงจบท้ายอายะห์ในซูเราะห์อัลจุมะฮ์ว่าวัลลอฮุค็อยรุรรอซิกีนแม้แต่ในโลกนี้ก็ตามอัลลอฮ์คือผู้ประทานริสกีอย่างดีงามที่สุดหมายถึงว่าจงมาสู่โลกหน้าก่อนเพราะสิ่งที่อยู่ในโลกหน้าดีกว่าสิ่งที่อยู่ในโลกนี้แต่ขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็ไม่ได้บอกว่าเฉพาะโลกหน้าเพราะอัลลอฮ์คือผู้ประทานริสกีอย่างดีที่สุดแม้จะเป็นริสกีในโลกนี้ก็ตามนี่จึงเป็นหลักการอันเที่ยงตรงที่มาจากอัลกุรอานแล้วก็สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บ่งบอกและยืนยันว่ามุสลิมคือคนสองโลกและโลกที่เราต้องให้ความสำคัญมากกว่าคือโลกหน้าส่วนโลกนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญกับผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันอักูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีน วะอุซัลลีวะอุซัลลิมอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนวะบะอ์พี่น้องผู้ศรัทธาและหวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ด้วยเหตุนี้เองผู้ศรัทธาจึงจำเป็นต้องเข้าใจ มองปัจจัยต่างๆที่เรียกว่ามาตาอุลฮายาติดดุนยา มาตาแปลว่าความสุขและแปลว่า เครื่องมือในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาอย่างเฉียบคมและหลักแหลมหมายถึงว่าเราต้องไม่เข้าใจคลาดเคลื่อนเพราะคนเข้าใจคลาดเคลื่อนเยอะ สองฝั่งที่เข้าใจคลาดเคลื่อนและตกขอบทั้งคู่ซึ่งไม่ใช่หลักการที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตกขอบแรกก็คือการมองมาตาอุลฮายาติดุนยาปัจจัยที่เราให้ในดุนยาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอำนาจชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป้าหมายอันนี้ผิดเพราะเราให้เป็นมาตะแปลว่าเครื่องมือเป็นความสุขชั่วคราวอันนี้คือแต่มองเป็นเป้าหมายคนก็เลยแสวงหาวิธีใดก็ได้ให้ไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้อง แบบนี้ก็คือการมองเป้าหมายดุนยาไม่ใช่เป้าหมายอาคิเราะห์แบบนี้เป็นการมองเป้าหมายที่ผิด อีกด้านหนึ่งก็คือคนที่เห็นว่าความร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทองอำนาจชื่อเสียงหรือว่า สิ่งปัจจัยต่างๆทางดุนยาเนี่ย รถเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งของดุนยาของไร้ค่าทั้งหมดเลย ก็เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแปลงเป็นอามัลซอและห์คุณงามความดีมันเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราทำความดีงามอย่างมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกกับอัมอิบนุอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกครั้งหนึ่งเนี่ยจะส่งอัมไปเป็นแม่ทัพ ในสงครามครั้งหนึ่งบอกว่าอัมฉันจะส่งท่านไปเป็นแม่ทัพอัมนี่เป็นนักรบและเป็นคนที่มีความฉลาดมากบอกว่าฉันจะแต่งตั้งท่านเป็นแม่ทัพและเพื่อท่านจะได้รับชัยชนะ และได้รับทรัพย์เชลยด้วย อัมรุบนุอาสบอกว่านบีครับที่ผมเข้ารับอิสลามเนี่ยผมไม่ต้องการทรัพย์สินทางดุนยาแต่อย่างใดผมต้องการอิสลามต้องการอาคิเราะห์และต้องการใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกไงครับ อัมท่านได้บรรลุแล้วซึ่งการสมถะในดุนยาไม่ใช่ฮะนบีบอกกับอัมรุบนุอาสบอกว่ายาอัมรอัมเอ๋ยนิอามัลมาลุสซอลิฮลิลมารอิสซอลิฮ อัมเอ๋ยทรัพย์ที่ดี คู่ควรกับคนที่ดีหมายถึงว่านบีบอกว่าทำไมจะปฏิเสธทำไมล่ะ ทรัพย์สินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาทรัพย์ที่ดีและคู่ควรกับคนดีอย่างท่านเป็นต้นดังนี้คือการปรับมุมมองใหม่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ขณะเดียวกันท่านนบีก็สอนบรรดาซอฮาบะห์และทำเป็นแบบอย่างไม่ให้เป็นคนลุ่มหลงในดุนยาอัลฮากุมุตตะกาซุรอายะนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยหยิบยกมาบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ที่วันหนึ่งออกมาท่านนบีอบูบักรและอุมัรอิบนุลคอฏฏอบ ไม่มีอาหารกินจนกระทั่งสุดท้ายได้อาหารกินท่านนบีก็หยิบยกอายะนี้ซุมมะละตุสอะลุนนะเยามัยดินอานินนะอีมสุดท้ายพวกท่านจะต้องถูกสอบสวนในสิ่งที่ พวกท่านได้รับความโปรดปรานในโลกนี้ดังนั้นนี่คือแนวทางสายกลางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งสอดคล้องกับอัลกุรอานในซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่14อัลลอฮ์ได้กล่าวซุยนะลินนาส มนุษย์เนี่ยถูกทำให้ประดับประดาฮุบบุชชะฮาวาตถูกทำให้หลงไหลชอบพอมีนันนิซาคู่ครองหรือบรรดาสตรีผู้หญิงวัลบานีนลูกหลานวัลกอนาตีรินมุกันตรติมินัลซะฮบิวัลฟิดดะห์และทรัพย์สินเงินทองที่มากมายวัลค็อยลินมุซาวมะพาหนะที่สวยงามเช่นม้าที่สวยงามวัลค็อยลินมุซาวมะติวัลอันอามปศุสัตว์หรืออาหารการกินต่างๆวัลฮารซเรือกสวนไร่นาหรืออสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด6อย่างนี้อัลลอฮ์บอกซาลิกะเหล่านี้มาตาอุลฮายาติดดุนยามันคือมาตาก็คือปัจจัย ที่จะใช้ดำรงชีพในดุนยาคำว่าปัจจัยดำรงชีพในดุนยาผมอธิบายกับพี่น้องไปเมื่อสักครู่ก็คือสองนัยยะหนึ่งก็คือมันเป็นความสุขแต่เป็นความสุขชั่วคราวสองคือเป็นเครื่องมือที่เราจะอำนวยความสะดวกในโลกนี้อันนี้คือนัยยะหนึ่งที่คนดุนยาทั่วไปรวมถึงมุสลิมเราใช้มันเป็นมาตาอุลฮายาติดุนยาในความหมายนี้แต่อีกความหมายหนึ่งของมาตาอุลฮายาติดุนยาก็คือมันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราได้รับการตอบแทนอย่างดีงามในโลกหน้าอัลลอฮ์จึงบอกวัลลอฮุอินดะฮูในตอนท้ายของอายะห์วัลลอฮุอินดะฮูฮุสนุลมะอาบและณอัลลอฮ์นั้นและพระองค์นั้นณพระองค์นั้นอินนะฮูฮุสนุลมะอาบมีทางกลับที่ดีหมายถึงว่าถ้าเราใช้เครื่องมือเหล่านี้ไปในทางที่ดีมันก็จะกลายเป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงให้เราทำความดีอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นครอบครัวลูกหลานทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์หรือว่าพาหนะต่างๆที่ดีงามต่างๆอาหารการกินเราสามารถแปลงสิ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นความดีงามเพื่อเราจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็คือวิสัยทัศน์ของผู้ศรัทธาที่เมื่อใดก็ตามเขาได้รับความโปรดปรานใดจากอัลลอฮ์ในซูเราะห์อัลกอซัสเช่นเดียวกันอัลลอฮ์บอก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมาอูตีตุมมินชัยอินไม่ว่าอะไรก็ตามที่ผู้เจ้าได้รับในโลกนี้จะเป็นการให้เริ่มต้นจากอัลลอฮ์หรือการให้จากอัลลอฮ์เนื่องจากการตอบแทนจากการที่เราทำความดีบางประการวะมาอูตีตุมมินชัยอินฟะมาตาอุลฮายาติดดุนยาสิ่งนั้นทั้งหมดแม้บางทีจะเป็นการตอบแทนเช่นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกการอิสติฆฟารเนี่ยมันนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง นำมาซึ่งลูกหลานนำมาซึ่ง ฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ที่นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามฟะกุลตุสตัฆฟิรูร็อบบะกุมอินนะฮูกานะฆอฟฟารอฉันกล่าวกับกลุ่มชนของฉันว่าจงอิสติฆฟารเถิดอัลลอฮ์เป็นผู้อภัยอย่างมากยุรซิลิสซามาอะลัยกุมมิดรารออัลลอฮ์ประทานน้ำฝนลงมาอย่างมากมายวะยุมดิดกุมบิอัมวาลินเพิ่มพูนทรัพย์สินให้แก่พวกเจ้า วะยุมดิดกุมบิอัมวาลินวะบะนีนวะยะญะอัลละกุมญันนาตินวะยะญะอัลละกุมอันฮารอทำให้มีเรือกสวนไร่นามีแม่น้ำไหลสายให้กับพวกเจ้าแสดงว่าการอิสติฆฟาร์ อัลลอฮ์บอกสัญญานำมาซึ่งทรัพย์สินเพิ่มพูนนำมาซึ่งลูกหลานนำมาซึ่งเรื่องสวนไร่นา แสดงว่าการอิสติฆฟาร์อัลลอฮ์ตอบแทนในดุนยานี้นะไม่ใช่ในอาคิเราะห์ในอาคิเราะห์ได้อีกแต่การตอบแทนไหนก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ วะมาอูตีตุมมินชัยอินอะไรก็ตามฟะมาตาอุลฮายาติดุนยา บางทีมันอาจจะเป็นการตอบแทนในมุมหนึ่งแต่ทุกการตอบแทนที่เราให้ในโลกนี้มันยังไม่สิ้นสุดเพราะมันจะกลายเป็นฟะมาตาอุลฮายาติดุนยาอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นบททดสอบที่ให้ใช้เป็นเสบียงทรัพย์สินเงินทองจะเป็น เลือกสวนไรนาหรืออะไรต่างๆที่ดินต่างๆเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ดังนั้นทุกครั้งที่เราได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์เราต้องเข้าใจขอบคุณต่ออัลลอฮ์และไม่ลืมว่าสิ่งนี้ถูกสอบสวนเราก็ต้องใช้ไปในคันลองของอัลลอฮ์จนกว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและด้วย mindset เช่นนี้การปฏิบัติเช่นนี้มุมมองเช่นนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราไม่ลุ่มหลงในดุนยา จนกระทั่งอัลฮากุมุตตะกาซุรที่อัลลอฮ์ตำหนิ การสะสมอย่างมากมายเนี่ยมันทำให้พวกเจ้าหลงฮัตตาซุรตุมุลมะกอบิรจนกระทั่งไปเยี่ยมกุโบร์ทำไมต้องหลงในดุนยาในเมื่ออาคิเราะตุค็อยรุนวะอับกอ แต่ขณะเดียวกันเราไม่หลงในดุนยาเราก็ไม่ทิ้งดุนยานี่คือแนวทางอันเที่ยงตรงที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ผมและพี่น้องได้รับความดีงามต่างๆในโลกนี้และความดีงามต่างๆในโลกหน้าและให้อัลลอฮ์ปกป้องพวกเราให้พ้นจากไฟนรกอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนอัลลอฮุมะอันซุรอิควานะนัลมุญาฮิดีนฟีฆอซะฮ์วะฟีฟิลิสตีนวะฟีกุลลิมะกานอัลลอฮุมะอันซุรอิควานะนัลมุสตัฎอะฟีนฟีฟิลิสตีนวะฟีกุลลิมะกานบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมะอะลัยกะบิลยะฮูดิซซอลิมีน اللهم حرر المسجد الأقصى من أيدي اليهود برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.